ส่งงานครับ Honda CRV Gen 3 เครื่อง 2.0 นะครับ คันนี้จัดโปร 5,000 ครับ มี ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต ECU Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็จูนกล่องหลักนะ คันนี้ก็ เมื่อกี้แบตหมดครับ ตอนนี้ก็เอา แบตสำรองมาพ่วงก่อน เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนแบตที่อู่นะ อ่ะ คันนี้ก็ <coughs> ไมล์เกือบ300,000แล้วนะครับ อ่ะ มาดูกันเครื่อง 2,000 นะครับ CRV นะครับ รอบไม่ใช่รอบเดิมนะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะ ใส่เกียร์นะครับ แทบไม่กระดิกนะครับ ผลพลอยได้คือพวงมาลัย สั่นน้อยลงชัดเจนนะครับ คันนี้ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมปิดเครื่องไปนะฮะ ก็ รอความช่วยเหลือ นะครับ จูนเสร็จแล้วเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็หัวฉีดเดิมน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็มาโดจูนล้วนๆนะครับ ไปกันใหญ่แล้ว โอเค อ่ะ จูนสดจูนถนนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนเสร็จก็ส่งรถกับลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ CRV Gen 3 2.0 นะครับ ใครๆก็บอกว่ามันอืดนะฮะ ก็ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะ เดี๋ยวมาดูอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไง ไป เป็นไง ดูรอบฟ้าซะก่อนคันนี้ไม่300,000นะครับ ท่อเดิมนะ ท่อเดิมล้อเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ CRV Gen 3 2.0 นะครับ ดูว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ รถเดิมรถจูนแล้วนะครับ ต่างกันยังไงนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือคันเร่งหนักหายแน่นอนครับ ก็ สำหรับ P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะฮะ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ Honda NA ลิ้นไฟฟ้านะครับ ที่รับHonda Turbo โรงงานยังไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็ Toyota นะครับ สายเบนซินนะครับ Vios Yaris Altis Camry นะครับ รับอยู่นะครับ คันละ 3,500 บาทนะฮะ ใช้รถรุ่นไหนอะไรยังไงทักมาสอบถามกันก่อนนะครับ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่ครับ ใกล้ไกลทักมาสอบถามกันก่อนนะฮะ ผมบวกค่าเดินทางไม่แพง นะฮะ แล้วก็เราอยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าอู่ นะครับ อยู่หน้าปากซอยเลย ติดถนนใหญ่นะครับ ให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศจูนกล่องนะครับ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่นี่ผมรับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะครับ งาน service maintenance ทั่วไปไม่ได้รับนะครับ ที่คลอง7แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง3ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P จู รีแมพ Honda นะครับ ก็เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะ ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับ CRV Gen 3 เครื่อง 2.0 นะครับ ล้อเดิมท่อเดิม น้ำมันโซฮอล์95 ครับ ขอบคุณครับ